สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางประภัสสรสมเขาใหญ่นะคะ อยู่ที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ มาใช้บริการของโรงพยาบาลวลัยลักษณ์นะคะ รู้สึกประทับใจมากค่ะ ประทับใจในบริการของแพทย์นะคะ พยาบาลและก็บุคลากรต่างๆค่ะ ในการรักษานะคะก็อย่างเจาะเลือดอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ไม่ไม่รู้สึกกลัวเลยค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยพูดดีมากค่ะ และก็ให้คำแนะนำที่ดีค่ะทำให้เราเนี่ยไม่ไม่กลัวการรักษาเลยค่ะ การรอคิวนะคะก็ไม่นานค่ะแป๊บเดียวค่ะ หากใครนะคะที่จะมารักษาอาการเจ็บป่วยนะคะ เชิญมารักษาได้เลยนะคะ ที่โรงพยาบาลวลัยลักษณ์ค่ะ เพราะว่าบริการดีมากๆนะคะ บริการประทับใจที่สุดเลยค่ะ มีเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ มีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยที่ทันสมัยมากค่ะ บริการดีสุดๆเลยค่ะใครจะใช้บริการก็เชิญได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ชื่อสถาพรทองรัตนชาติมาจากอำเภอสิชล จังหวัดนครศรีธรรมราช การบริการประทับใจมาก แล้วก็บรรยากาศแบบว่าสวยงามร่มรื่น มีทัศนะที่ว่าสูงวัย แล้วก็แบบว่าการบริการของพยาบาลนี้เอ่อ take care ได้ดี แล้วก็การพูดจาก็เอ่อให้ความสำคัญกับคนไข้ แล้วก็คุณหมอก็ที่ตรวจก็ให้ความสำคัญกับคนไข้เหมือนกันใส่ใจทุกอย่างทุกเรื่องประทับใจพยาบาลทุกครั้งที่มา เพราะว่าเป็นคนไข้มาตลอด แล้วสิ่งที่สะอาดสะอ้านคือห้องน้ำก็สะอาด แล้วก็พยาบาลก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้บริการประทับใจที่สุดเลย
อ๋อเจ้าหน้าที่นี่คือดีมากๆเลยค่ะคือเขาแนะนำแบบเราทำอะไรไม่ได้ไม่ถูกค่ะเขาจะพาไปติดจุดตรงจุดเลยพอมาครั้งแรกๆอ่ะเขาจะพาไปถึงที่เลยทำอะไรไม่ได้เขาจะนั่นหมอก็คือโอเคเขาตรวจได้ดีมากเขาตอบตามเราทำอะไรคือเขาหมอเขาตอบตลอดอะค่ะพร้อมที่จะให้คำแนะนำเราอะค่ะเขาตรวจดี